มาค่ะมาทานน้ำแข็งใสกันค่ะ ทานน้ำแข็งใสคลายร้อนกันนะคะ นี่ค่ะ ร้อนๆอย่างนี้ต้องน้ำแข็งใสนะคะ นี่ค่ะ น้ำแข็งที่เขาจะมาใส่นะคะเราก็ใส่เครื่องไปเลยนะคะ วันนี้ก็ใส่ซาร่าสั่งใส่ทุกอย่างนะคะ มาทานกับน้องซาร่านะคะ ก่อนอื่นน้องซาร่าก็ฝาก เป็นกำลังใจให้น้องซาร่าด้วยนะคะด้วยการกดไลค์กดหัวใจกดแชร์มาเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของน้องซาร่าด้วยค่ะ นี่ค่ะ เครื่องน้ำแข็งใสก็จะมีเฉาก๊วยมีลูกชีสมี เม็ดแมงลักนะคะ มีขนมปังแล้วก็ใส่น้ำ เชื่อมนะคะ นี่ใส่น้ำแดงนะคะซาร่าขอ ชอบน้ำแดงนะคะ แล้วขอบอกพี่เขาใส่นมเยอะๆนะคะ หวานเย็นชื่นใจค่ะ น่าทานไหมคะทุกคน นี่ค่ะ ได้มาแล้วค่ะ น่าทานไหมคะ มาทานด้วยกันค่ะทุกคน ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ